สวัสดีนะคะทุกทุกคนมากันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ก็เป็นที่ศูนย์สามนะคะ นะ คืนนี้เลย สิบบนตามเคยเลขที่น่าจะมาคืนนี้นะคะ คืนนี้ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ นั่นตัวยุ่งมาแล้ว แมวสามสีนำโชคไปลูกติ้งต้องไปแม่ทำงานก่อนลูก สิบบนเลขที่น่าจะมานะคะศูนย์เจ็ดแปด เก้านะคะ ศูนย์หกแปดเจ็ดเก้าจัดให้ที่ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์นะคะเลขเด่นๆวันนี้ขอฟันที่ศูนย์รองเก้าค่ะ ฟันศูนย์นะคะ เจ็ดเก้านะคะ แล้วก็ แปดเก้านะคะ แปดหกนะคะ แปดหก เจาะให้เด่นๆแปดชุดแปดหก เจ็ดหกค่ะตัวนี้กลับหัวหนีนะคะ เด่นๆเลยสามตัวก็ ศูนย์เจ็ดเก้านะคะ ศูนย์แปดเก้า นะก็ศูนย์ หก เจ็ดนะคะ นะขออภัยนะคะแล้วเลื่อนนิดนึง อืมนี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ ตัวนี้รวม วี ไอ พี ด้วยนะคะ จะทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะขอให้เฮงๆปังๆทุกๆคนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย